รายการ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมชื่อนายณัฐวุฒิ สาวันสาลีครับ
ผมนายวิทยาเวียงจันทร์ครับ
อยู่ชั้นระดับปวสสองครับ ช่างไฟฟ้ากำลังครับ จะมานำเสนอโครงการ เก้าอี้บันเทิงครับ ชาร์จแบตได้ด้วยครับ
ครับ ซึ่งเก้าอี้ของเราสามารถเปิดเพลงและชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ในเวลาเดียวกันนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ชาร์จแบตจะประกอบไปด้วยแผงโซลาร์เซลล์ครับ charger ครับ ซึ่งแผงโซลาร์เซลล์และ charger นี้ จะนำแบตไปเก็บไว้ที่แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ของเราใช้ขนาด สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่นี้จะนำไฟออกมาสามารถชาร์จแบตและเปิดเครื่องเล่นอุปกรณ์เล่นเพลงได้นะครับ ซึ่งอุปกรณ์เล่นเพลงของเราประกอบไปด้วยเครื่องเล่นนะครับ จะใช้ไฟขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็จะออกมาที่ตัวขับเสียงนะครับ ตัวขับเสียงนี้ใช้ไฟขนาด แปด โวลต์ถึง สามสิบห้า โวลต์นะครับ ซึ่งสามารถขับดอกลำโพงได้ฝั่งละ ห้าสิบ วัตต์นะครับ เปิดเพลงดูนะครับ สามารถใช้แบตได้ในเวลาเดียวกันนะครับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
แล้วพี่เองจะ